เอาละผมก็สวัสดีครับนะครับผมเดี๋ยวฟูริการ Lankaboy เช่นเคยนะครับผมวันนี้ช่วง Boy Review กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวของเล่นในลายไดโนเสาร์เป็นตัวแรกของช่องนะครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการเอ่อ spoil ไว้นิดหน่อยนะครับผมในแถบชุมชนนะครับว่าผมจะมารีวิวตัวอะไรเป็นตัวแรกนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าในลายไดโนเสาร์แบบเนี้ยถ้าแบบมีเสียงตอบรับที่ดีแล้วก็คนดูเยอะนะครับผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าถ้าทำแล้วแบบไม่มีคนดูก็อาจจะหยุดไว้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมก็โอเคนะครับวันนี้ก็อย่างที่บอกไปก็คือจะมารีวิวไดโนเสาร์ตัวแรกของช่องนะครับผมก็หลังจากที่ผมได้ spoil ไว้เนาะก็มีทั้งคนทายถูกและก็ทายผิดนะครับผมเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้ซึ่งจะเป็นตัวอะไรนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมได้เลยนะครับตอนนี้อ่ะตอนนี้เลยครับผมก็อยู่ตรงนี้ของผมแล้วนะครับอยู่ทางขวามือของผมนั่นคือวันนี้ผมจะมารีวิวเป็นเจ้า เจนแตน นี่นะครับผม Carcharodontosaurus นะครับผมนี่ของทางค่าย PNSO นะครับผมซึ่งบอกก่อนนะครับว่าผมก็ไม่เคยรีวิวของเล่นไดโนเสาร์แล้วก็ไม่ค่อยมีความรู้ไดโนเสาร์มากเท่าไหร่แต่ว่าก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบไดโนเสาร์นะครับผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับทุกคนนะอ่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นจากงานค่ายที่ผมบอกไปก็คือ PNSO นะครับเป็น งานของประเทศจีนนะครับผมก็เดี๋ยวดูที่กล่องกันก่อนดีกว่านะค่อยไปเจาะลึกที่ไดโนเสาร์นะครับทุกคนนะก็ในกล่องก็จะมาลักษณะประมาณนี้นะครับผมนะความยาวก็ประมาณสักหนึ่งไม้บรรทัดนะครับผมหรือประมาณสามสิบเซนได้นะครับผมสูงก็ประมาณนี้ ไม่สูงมากนะครับผมแล้วก็จะเห็นเป็นตัวงานตรงนี้นะครับผมก็คือเจ้าคาคาโรดอนโตซอรัสนะครับผมแล้วก็จะมีตรา PNSO นะครับก็จะเขียนว่าเป็นเอ่อ Prehistoric Animal Model นะครับผมอะไรก็ว่าไปไม่ได้เขียนว่าห้าสิบแกมบะ The Carcharodonto นะครับผมนะน่าจะเป็นชื่อกัมบะคือชื่อชื่อของตัวนี้ไปผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ ข้างล่างอ่ะ มองเห็นกันไหมก็จะบอกรายละเอียดนะครับว่านี่ product product information นะครับผม เห็นไหมก็จะบอกว่าเอ่ออันนี้คืองานอะไรนะครับผมเป็นโมเดลแบบไหนนะ made in China นะครับผมแล้วก็เอ่อวัสดุเป็น พี วี ซี นะครับตัวนี้นะแล้วก็มาจากกวางโจวนะครับประเทศจีนอะไรกันอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็ภาษาจีนอ่านไม่ออกนะครับผมนะแล้วก็อีกด้านหนึ่งด้านนี้จะเป็นภาษาจีนนะครับผมนะ เนาะแล้วก็อีกด้านหนึ่งตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ภาษาจีนตรงนี้ ภาษาอังกฤษนะครับผมก็จะเขียนรายละเอียดนิดหน่อยนะครับผมไม่มีอะไรมากก็คือก็คือมันคือเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบยังไงวะผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับก็ไม่เป็นไรโอ้ยอ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราก็มาทำการแกะกล่องดูกันเลยนะครับสำหรับเจ้าคาคาโรดอนโตซอรัสตัวนี้นะครับผมนี่ก็คือเพิ่งได้มาเลยนะแล้วก็ รู้สึกการขนส่งเขาก็ไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะดูสิบุบหมดเลยอะกล่องอะก็แย่นะครับผมการขนส่งนะคือร้านเขาก็ส่งมา ก็ตามที่ทุกคนเห็นนะก็คือบุบอย่างนี้เลยนะครับผมนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะผมก็ไม่ได้อะไรมากแต่ว่าก็ซีเรียสเรื่องกล่องอยู่นะครับผมแต่ขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะอ่ะ ได้แล้วก็สำหรับเจ้าคาคาโรดคาคาโรดอนโตซอรัสตัวนี้นะครับผมเฮ้ยมันอ่านว่าไงนะชื่ออ่านโคตรยากเลยคาคาโรดอนโตซอรัสนะครับผมเป็นไดโนเสาร์จากเอ่อยุคครีเทเชียสนะครับตัวนี้มีเขาเรียกว่าอะไรมีความยาวนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึง สิบสามจุดสี่ เมตรนะครับผมสูงประมาณหนึ่งเอ้ยประมาณสี่เมตรนะครับผมแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆอ่ะตัวเนี้ยมันจะมีความ คล้ายคลึงกับเจ้ากิแกโนโตซอรัสนะครับผมหรือว่ามันน่าจะเป็นแบบเป็นญาติกันมั้งนะแล้วก็เป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดกินเนื้อนะครับตัวนี้นะไม่ใช่ทีเร็กนะครับผมนะขอบอกก่อนนะแต่หลายคนที่คิดว่าเป็นทีเร็กคือไม่ใช่นะครับผมนะดูดิ โอ้โหนี่คือกล่องบุบกล่องบุบขนาดนี้เลยเหรอผมโอ้โห ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ให้ถ้ากล่องบุบอะก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก็เห็นอยู่นะว่ากล่องมันบุบอะ ผมก็ค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องกล่องนิดนึงแต่ว่าเอาเถอะไม่เป็นไรก็ เรามาแกะดูกันเลยนะครับผมในกล่องจะเป็นอะไรบ้างนี่คือผมไม่เคยแกะเลยนะครับผมก็คือมาครั้งแรกนะครับวันนี้นี่ข้างบนนี้เป็นอย่างนี้ด้วยอ่าคาคาโรดอนโตซอรัสนะครับมา รับข้างใน อ๋อ นี่นะครับ อ่ะหมดแล้วข้างในกล่องข้างในกล่องนะครับผมจะมาเป็นถาดพลาสติกใสๆอย่างนี้นะครับผมนะโอ้ผมนึกว่าจะเป็นแบบกล่องโฟมอะไรอย่างนี้ซะอีกนะแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวค่อยดูตรงงานนะครับผมตัวนี้จะเป็นใบ คู่มือนะว่า ว่ามันมีอะไรบ้างใช่ไหมเนี่ยอ่ะใบคู่มือของเจ้าคาคาโรดอนโตซอรัสคาคาคาโรดอนโตซอรัสนะครับผมนะชื่ออ่านยากมากนะครับหนึ่งแล้วก็เห็นตรงนี้นี่ก็คืออ๋อปากมันสามารถขยับเปิดปิดได้นะครับผมมันเขาเรียกเป็นงานอะไรเป็นงานตั้งโชว์อ่ะเป็นงาน สติ๊กเกอร์ตั้งโชว์อะไรอย่างงี้ปะนี่ทุกคนอ่ะดูดิก่อน นี่โอ้โห โอ้เห็นปะโคตรเท่ มองเห็นไหมทุกคนเห็นนะ เป็นใบปลิวแล้วแบบข้างหลังเป็นรูปคาคาโรดอนโตอย่างเงี้ยเท่มากนะครับผมนะ โอ้ เห็นไหม เออเห็นแหละไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็ข้างหลังก็จะบอกเอ่อบรรยายสรรพคุณต่างๆนะครับผมแต่ผมก็อ่านไม่ออกนะครับภาษาจีนแล้วอ๋อนี่ภาษาอังกฤษนี่หว่าก็ อ๋อนี่ไง I am Gumbo นะครับผม The Carcharodonto นะครับผม I see myself ก็แสดงว่าตัวนี้เนี่ยชื่อกัมโบนะครับผมนะแล้วก็คือเป็นการอธิบายเกี่ยวกับเจ้าตัวงานอะไรประมาณนี้นะครับผมนะนี่ ตัวนี้ก็จะบอกว่าเป็นฟอสซิลที่เขาขุดมานะก็คือ เอ่อเนี่ย ขุดได้เท่านี้มั้งเนาะใช่ไหม <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้นะครับโอเคไม่เป็นไรสำหรับเจ้าคู่มือก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ เสร็จคู่มือไปแล้วก็ที่สำคัญเราดูกันที่ตัวงานดีกว่านะครับทุกคนนะมาในรูปแบบกล่องพลาสติกใสๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็มากับตัวฐานรองด้วยนะครับแล้วก็ฐานนี่จะเขียนว่า PNSO นะครับผมมาแกะกันดีกว่านะ โอ้ ชอบจังเลยแบบ feeling แบบแกะของใหม่ๆเนี่ยอ่ะตรงนี้ ให้เป็นฐานมาด้วยเหรอ อ่ะโง่ตั้งนานเลย นี่นี่ก็คือฐานนะครับผมมีเขียนว่า PNSO ตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นปะ ไม่เห็นนะมันมีเขียนว่า PNSO แล้วกันนะครับผมอย่างนั้นดีกว่าเพราะว่ามันกล้องมันไม่โฟกัสนะครับแล้วก็นี่คือตัวงานนะครับผม เจ้า Carcharodontosaurus นะครับผมคาคาโรดอนโต เดี๋ยวดิอ่านผิดปะเนี่ย คาคาโรดอนโต ถูกแล้วใช่ไหมอ่ะตัวงานมาตั้งนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิชื่อมันอ่านว่าไงกันแน่นะ ผมว่าสักจะสงสัย เอ่อ คาคาโรดอนโตคาคาโรดอนโตซอรัสนะครับผมนะโอ้เอาเถอะชื่ออ่านยากจะไปไหนก็ไม่รู้ก็โอเคทุกคนตัวงานก็จะมาลักษณะแบบนี้นะครับผมตัวไม่ใหญ่มากนะครับผมมาพร้อมกับถุงถุงพลาสติกอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เอาออกมานะครับนี่ ฟุบยืนยืนได้ปะเนี่ยเฮ้ยยืนได้ ยืนได้อยู่นะครับ นี่โอ้ยรู้สึกเหม็นเหม็นโคตรเหม็นกลิ่นสีเลยก็ นี่ก็คือเจ้า Carcharodontosaurus นะครับผมจากทางค่าย PNSO นะครับทุกคนนะ เป็นโมเดลตั้งอย่างนี้นะอันนี้คืออะไรอ่ะตั้งรองเหรอ ตั้งนี้อ๋อนี่ปะ อะไรวะเนี่ยตรงนี้ตรงไหน ปั๊บไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งหางเฮ้ยไม่ใช่ตั้งคอตั้งตัวอ่ะอ๋อน่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนก็ง่ายๆคือมันเป็นโมเดลสำหรับตั้งโชว์ซะมากกว่าไม่ใช่ action figure นะครับผมมันสามารถจะเอ่อขยับปากได้แค่อย่างเดียวนะครับผมนี่ดูนะ ปั๊บ นี่ เท่ เท่มาก ดูรายละเอียดมีลิ้นด้วยนะ ปิดปากปั๊บเปิดปากปั๊บนี่แล้วก็ตรงนี้ก็วัสดุมันเป็น พี วี ซี นะครับผมแข็งๆเนี่ย แข็งมากหัวแตกเลยครับผมผมบอกเลยนะครับจังหวะนี้ก็ การลงสีผมว่าก็ลงสีมาได้สวยนะรายละเอียด detail ก็ดูชัดเจนดีนะครับผมสำหรับเจ้าคาคาโรดอนโตตัวนี้เนาะ รู้สึกว่าตัวมันจะเล็กไปหน่อยนะแต่ว่าหางมันไม่สามารถที่จะ ดัดได้นะครับผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดแบบใกล้ๆกันดีกว่านะครับทุกคนนะเดี๋ยวขออนุญาตนะ ป๊อปอ่านี่นะครับ จะเห็นได้ว่าเอ่อตัวงานเนี่ยลงสีมาแบบเป็นขีดลายเหมือนลายเสือดาวไหมผมก็ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรหรอกนะครับผมก็ทำมาได้ดีนะครับ นี่อ่ะแบบใกล้ชิดดูดูลักษณะ ดูตามันหน่อย โอ้โห กล้องก็ไม่โฟกัสอีก นี่ดูหัว อืม เหมือนกิแกโนเลยอะ แต่ว่ากล้องไม่โฟกัสนี่คือยังไง นี่นะครับ นี่ นี่อ่ะดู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  ปั๊บนี่อาปากแล้วดูเท่กว่าเดิมมากเลยทุกคนมีเหงือกมีฟันนะครับผมฟันเรียงกันแบบซี่ๆเลยนะแล้วก็จะมีเป็นลิ้นข้างในให้ด้วยนะครับนะ นี่แต่ว่าแขนเล็กมากครับทุกคนแขนแบบโคตรเล็กเลยเล็กเหมือนทีเล็กเลยนะครับผมนะ นี่เป็นไงล่ะ ก็ดูตัวงานกันนะครับ เนี่ยส่วนหางเนี่ยก็คือจะมีลักษณะแบบเป็นคือแหลมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หางมันจะมีลงสีแบบเป็นสีส้มๆแดงๆตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผมแล้วก็ คือมันเป็นสีแบบสีเขียวๆอะ สีเขียวๆไว้แบบคือ ผมไม่แน่ใจแบบสีเขียวแบบมันไล่เฉดสีไปเรื่อยๆทุกคนนะก็ถือว่าโอเคนะน้ำหนักก็ หนักก็ไม่เท่าไหร่ก็คือว่ามันเป็นวัสดุเป็น พี วี ซี แบบตันๆหนักๆอ่ะหนักแต่ว่าไม่หนักมากอ่ะทุกคนประมาณสัก สองสามร้อยกรัมไม่มั้งไม่แน่ใจอ่ะนะ ก็ วัสดุก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าแข็งแรงทนทานนะครับผมมาดูที่เท้ากันหน่อยที่เท้าก็มีสามแฉกอย่างนี้นะครับผมนะ นี่อ่า เราก็จะมีการทำสีแบบนี้นะครับผมเป็นสีดำๆเนาะก็จริงๆไม่รู้จะรีวิวอะไรนะครับผมสำหรับเจ้าไดโนเสาร์เนี่ยก็ ไว้ประมาณนี้นะครับผมก็สามารถขยับปากเปิดปิดได้แล้วก็ เนี่ยเอาไว้ตั้งโชว์เท่ๆครับผมตัวเนี้ยอ่าโอเคผมก็สำหรับเจ้า Carcharodontosaurus ตัวนี้นะครับผมของทางค่าย PNSO นะครับผมก็ผมไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรเพิ่มเติมนั่นแหละคือก็เป็นงานตั้งโชว์สวยๆนะครับตัวนี้นะเป็นงานตัวแรกด้วยนะครับผมถ้าหลายๆท่านคิดทุกๆท่านนะครับผมคิดเห็นยังไงกับเจ้าตัวนี้หรือว่าอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรต่อก็สามารถคอมเมนต์มาบอกด้านใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนะก็ไม่เป็นไรแล้วแหละเป็นคลิปแรกนะอาจจะรีวิวยังไม่ถูกเท่าไหร่แต่ว่าก็ลองดูกันก่อนนะครับผมสำหรับเจ้าคาคาโรดอนโตซอรัสตัวนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมขออนุญาตฝากไว้สำหรับเจ้าคาคาโรดอนโตซอรัสตัวนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับผม เจอกันนี่